ค่ะข่าวนี้นะคะเป็นข่าวที่สำหรับผู้ที่รักสุนัขนะคะ สุนัขจรจัดค่ะก็เพิ่มจำนวนทวีคูณนะคะ เนื่องจากถูกผู้เลี้ยงทอดทิ้ง และก็ไม่สามารถดูแลต่อได้ค่ะ เนื่องจากผลพลวงของโควิด -19 อดีตข้าราชการครูที่ดูแลบ้านพักสุนัขจรจัดในจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็ได้สะท้อนเรื่องราวนี้ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
จิดาภาธนูทอง อดีตข้าราชการครู ย้อนอดีตเล่าจุดเริ่มต้นในการทุ่มเทแรงกายและกำลังทรัพย์ ดูแลสุนัขจรจัดมากกว่า 600 ตัวในจังหวัดชลบุรี เป็นเวลานานกว่า 40 ปี ด้วยพลังแห่งรักและเมตตาที่มีต่อสุนัข ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ แต่กลับถูกทอดทิ้งและนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น
สิ่งแรกก่อนนะคะลูกมันเป็นความสงสารนะก่อนไม่รู้นะคือเลี้ยงมากๆเนี่ยบางทีมองตาเขาเนี่ยเรารู้เลยว่าเขามีความกลัว เขามีความรักเขามีแต่ความเศร้า มันแสดงออกทางดวงตาของเขาอะลูก มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกแต่เป็นความผูกพันที่เรามีสะสมมาเป็นเวลานานพวกเขาไม่ใช่หมานะลูกเขาเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนลูกเป็นญาติเราส่วนหนึ่งเขาไม่ใช่หมาสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราผูกพันถ้าเราเสียเพื่อนเราเสียญาติเราเสียสิ่งที่เรารักไป ไม่ใช่เสียหมาลูกแต่เราเสียสิ่งที่เรารักเสียเพื่อนเสียญาติไป
ผลกระทบจากโควิด -19 ไม่เพียงทำร้ายประชาชนเท่านั้น แต่สุนัขได้รับกรรมไปด้วย จากที่เคยกินอิ่มนอนหลับในบ้านแสนอบอุ่น กลายเป็นสุนัขจรจัดโดยไม่รู้ชะตากรรม สร้างความเดือดร้อนในหลายมิติ
คนทิ้งหมดค่ะคนทิ้งจากเศรษฐกิจจะไม่มีข้าวจะกิน10สายที่โทรเข้ามาหาป้า ป้ากล้าพูดเลยว่า8สาย9สายฝากมาหน่อยป้าจะให้คำแนะนำกับเขาไปบางคนโทรกลับมาขอบคุณเพราะว่าเขาแก้ปัญหาเขาได้ทำเถอะค่ะอย่างน้อย เราเคยทุกข์มาแล้วจากการที่เราช่วยหมาไม่ได้จากที่เรารักแต่เราไม่สามารถเราต้องพัดพรากเราต้องทำนั่นแหละเราช่วยเขาสามารถจะ อยู่กับเขาได้ต่อ
สุนัขจรจัดโหยหาความรักจากเจ้าของ ต้องการบ้าน อาหาร และยารักษาโรค การดูแลสุนัขจรจัดจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งผู้ดูแลและสุนัขต้องได้รับการฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า หากละเลยมีสิทธิ์เสียชีวิต
ในการเลี้ยงหมาจรจัดจำนวนมากๆอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เราต้องป้องกันอันดับแรกคือป้องกันที่ตัวสุนัขก่อนเราต้องฉีดยากันบ้าให้กับสุนัขทุกตัวที่เราเลี้ยงนะคะหนึ่งสุนัขทุกตัวที่เราเอาเข้ามาบุคลิกของสุนัขอะไรอย่างเงี้ยเราดูพื้นฐานที่เขาถูกเอามาอะไรอย่างเงี้ยป้า จะฉีดวัคซีนให้ก่อนเลยครบทุก5โรคนะคะแล้วก็ภายในอีกอาทิตย์หนึ่งป้าก็จะฉีดวัคซีนสุนัขบ้าซ้ำให้อีกทีหนึ่งคือเราป้องกันให้เขาเต็มที่กับหมาของเราสำหรับตัวสุนัขบ้าเนี่ยค่ะเด็กพวกนี้เขาจะไม่ค่อยได้ไปคุกคีแล้วก็ถ้าสมมติว่าสุนัขบ้าถ้ามีสุนัขโดนกัดป้าจะเอาเข้าไปหาหมอรักษาทันทีแล้วก็เอาไปฉีดพิษสุนัขบ้าหมาซึมป่วยวันเดียวเฝ้าดูอาการแล้วเด็กบอกแล้วเราดูเราให้ยาวันที่สองไม่ดีขึ้นถึงหมอหลังจากนั้นเราต้องรู้แล้วเขาเป็นอะไร ใช่ไหมอันนี้คือเราทำดีที่สุดแล้ว จากประสบการณ์ทุกอย่างเนี่ยเพื่อป้องกันทั้งคนทั้งสัตว์นี่นะคือวิธีการที่เราทำ
แม้จะยังไม่มีทางออกที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดในยุคโควิด แต่หากคนเลี้ยงมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมพร้อมมีการขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงและบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด สุนัขจรจัดก็จะไม่ถูกตราหน้าว่าเป็นภาระของสังคม ทีมข่าว NBT จันทบุรีรายงาน